สวัสดีครับ ผมทุยปืนลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ หรือว่าทุยฮาไม่จำกัด วันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมาทำรีวิวการตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องแต่ว่าเป็นแบบฉบับแบบง่ายๆนะ ตั้งไม่ยากตัวนี้ เราจะทำการตั้งปืนไว้กับที่เลยนะครับ แล้วก็ยิงแล้วก็จะทำการตั้งกล้องไปด้วย วันนี้เนี่ยผมเลือกเจ้าตัวสเปค สี่ถึงสิบหกคูณสี่สิบ นะครับ ของ marcool มาทำการตั้งให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เราจะทำตั้งการตั้งกันที่ระยะประมาณสัก ประมาณสักยี่สิบเมตร ไม่ไกลมากนะครับ ก็อันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่ากล้องตั้งยังไงนะครับ นี่ปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวลองดูวิธีการปรับของมันดูนะครับ ผมจะใช้เจ้าตัวโทรศัพท์ ถ่ายนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวเนี้ย scope cam ตัวเนี้ย จับที่กล้อง แล้วก็ถ่ายคลิปนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อน โอเค โอเคนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น scope cam หรือว่าเป็นกล้องนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับ ผมจะเอาโทรศัพท์เนี่ยจับไว้ที่ตัว scope cam ตัวนี้นะ เอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอติดโทรศัพท์ไปก่อน โอเคนะครับ หลังจากที่เราติดได้เรียบร้อยแล้วก็ ทำการยิงนัดแรกนะครับ ไม่รู้กลุ่มกระสุนจะอยู่ตรงไหน เห็นไหม ประมาณนี้นะ อันนี้ให้เรา mark จุดที่เดิมนะครับ เล็งผ่านกล้องไว้อยู่แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ทำการปรับกล้อง นะครับ ปรับให้มันกินมา ด้านขวา โอเค เดี๋ยวปั๊มลมก่อน โอเคครับ ทำการบรรจุลมเรียบร้อย นัดที่สองนะครับ ปรับกล้องเรียบร้อย ปรับไปขวานะเมื่อกี้ โอเคไหม ปรับอีกนิดนึงก็ได้ โอเค ลองยิงนัดที่สาม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนัดที่สามกัน <laughs> ออกไปนู่นเลย น่าจะปรับผิดเมื่อกี้ เอาใหม่ดีกว่า โดยประมาณนี้ผมปรับไม่ละเอียดมากนะ อ๋อ ปรับผิดด้านเมื่อกี้ใช่แล้วแหละ ดึงเข้ามา นิดนึง อ่ะ น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวลองดู โอเคครับ นัดนี้เรามาดูกันนัดสุดท้ายละ พอดีเมื่อกี้ปรับไม่นี่หน่อย เขาเรียกอะไร ปรับไม่ ไม่ ไม่ค่อย เดี๋ยว แสงโทรศัพท์ปรับไม่ได้ ฝ้าไปแล้ว โอเค กลับมาแล้ว เมื่อกี้เกิดจากการที่ว่าผมบิดผิดด้านนะครับ มันก็เลยหลุดออกไปอีก อันนี้น่าจะเข้าแล้วแหละ โอเค เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเป้าใกล้ๆกัน ก็ พอก่อนเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยก็ นี่เป็นสภาพเป้าปืนนะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อ่า เห็นละ นะครับ นี่เป็นปืนที่ลูกค้า เอามาซ่อมนะฮะ หนึ่ง แล้วก็สอง สาม ตรงนี้สาม ก็กระดาษมันจะขาดนิดนึง เพราะว่าผมติดหลังต้นไม้ ต้นไอ้ต้นยางไง มันมีช่องว่างทำให้กระดาษขาดได้ แต่นี่เป็นรอยกระสุนเห็นไหม นัดที่หนึ่ง นัดที่สอง โอ้ โทษที นัดที่หนึ่ง นัดที่สอง นัดที่สาม แล้วก็นัดที่สี่เข้านี่นะฮะ ที่ผมลองนัดสุดท้าย โอเคเนาะ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ สำหรับการปรับตั้ง เมื่อกี้ผมบิดตัวนี้ผิด ตัวตั้งกล้องเนี่ย คือดันไปบิดเข้าไง มันก็เลยไปทางไอ้ อ่า อะไรนะ เขาเรียกอะไร ไปบิดออก พูดผิด <laughs> มันก็เลยมาทางนี้เยอะ อืม จริงๆมันต้องบิดเข้านะครับ ปรับเล็บซ้าย เอ่อ เล็บซ้ายไล่ขวา เขาจะมีบอกอยู่เลย นะฮะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้ดูตัวหนังสือ ดันไปบิดแบบมั่วๆไปก่อน ก็เลยหลุดออกไป พอปรับเสร็จปุ๊บเราก็ล็อก ทำการล็อกกล้องนะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บมันจะไม่สามารถที่จะ ปรับได้ละ ลองดู นะฮะ ล็อก ล็อกเสร็จปุ๊บก็ปรับไม่ได้นะฮะ ใส่เก็บเสียงยิงด้วย นะฮะ เจ้าตัวนี้เป็นกล้อง <coughs> marcool สี่ขีดสิบหกคูณสี่สิบ นะครับ สเปค สี่คูณสิบหกคูณสี่สิบ ซูมได้ สิบหก เท่า ติด scope cam นะครับ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ แต่มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ คือมันติดไม่ค่อยดี มันต้องใช้เวลาติดนิดนึง ในการติด จับกับโทรศัพท์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยว scope cam ไวๆนี้จะมีเข้ามานะครับ ถ้าใครต้องการแบบว่าถ่ายคลิปไว้ดูเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ จัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาขายละ โอเคเนาะ ตัวเต็ม เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เฟซ นะครับ แล้วก็เบอร์โทร พร้อม ไอ ดี ไลน์ ทุยไงจะใครล่ะ คนเดิมเจ้าเดิมนะครับ อ๋อ ลืมบอกราคาไปเจ้าตัว โอ้ย ลูกค้าทักมาเต็มเลย เอ่อ สี่ถึงสิบหก เดี๋ยวให้ดูราคา สี่ถึงสิบหกคูณสี่สิบ สเปคนี้อยู่ที่ แถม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  สองพัน สองร้อยบาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ แต่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียวกันนะจ๊ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันเข้ามาได้นะครับ ทุยไงจะใครล่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับผม